รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษา โรงเรียนบ้านนาลังกา ตำบลกุดเสลา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
สวัสดีนักเรียนนะครับคิดดีทำดีสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษานะครับต่อไปนะครับคุณครูจะพาทำกิจกรรมก่อนเข้าเรียนก่อนเราเคยเล่นไปแล้วที่เป็นภาษา ไทยหรือภาษาอังกฤษที่เรานับ ส่วนใหญ่เราจะนับเป็นภาษาไทย1 ถึง 10กิจกรรมนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ มี1 ถึง 10ตอนนี้จำนวนในห้องเรามีอยู่20คน ตอนนี้มา20คนเพราะว่าขาด1คนนะครับมา20คนจะให้20คนนี้ช่วยกันนับ1ถึง 10เป็นภาษาอังกฤษโดยที่ตัวเลขไม่ซ้ำกันคุณครูจะให้นับอยู่3รอบโอเคไหมครับ รอบแรกคือวัดสมาธิที่เรามาโรงเรียนตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ว่าเราได้สมาธิกี่เปอร์เซ็นต์รอบที่2นับว่าหลังจากกินข้าวแล้วเราได้กี่เปอร์เซ็นต์รอบที่3ดูสติปัญญาว่าเรามากี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหมครับทีนี้วิธีเล่นคือจะต้องหลับตาลงจากนั้นคุณครูจะให้ คุณครูจะเรียกชื่อใช่ไหมครับเรียกชื่อหนึ่งคนนะครับเป็นคนที่นับวันนับทูต่อไปโอเคไหมครับ เริ่มไหมครับพร้อมยัง พร้อมแล้วนะครับคนที่นับวันคือนายฟีโน่ คำว่าอะไรครับซ้ำกัน คำว่าโฟตอนนี้สติปัญญาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เรามีอยู่4% ต่อไปทีนี้รอบที่สองรอบที่สองครับรอบที่สอง รอบที่สองครับ วันให้พลอยครับ
One, two, three, four.
เราก็ยังอยู่ที่โฟ รอบสุดท้ายทีนี้สติปัญญาของเราจะถึง10หรือไม่ต่อไปคนที่นับวันคือนายนนท์
One, two, three, four, five,
ไปต่อครับ
six, seven.
เราได้ถึง เซเว่นคือ7ระดับสติปัญญาของเราอยู่ที่7%นะปรบมือให้ตัวเองครับ นี่คือกิจกรรมที่เราจะทำตอนเรียนนะครับทีนี้มาดูบนกระดานของเรา บนกระดานของเรา คุณครูเขียนหัวข้อไว้เกี่ยวกับอะไรครับ การเลยครับ การพึ่งพาสิ่งแวดล้อมในการดำเนินดำรงชีวิตหรือดำเนินชีวิตของพวกเรา ในหมู่บ้านนาลังกา มีทรัพยากรไหมครับ ทรัพยากรขนาดใหญ่ของหมู่บ้านเราคืออะไร บึงอะไรนะ บึงระนามแหล่งน้ำบึงระนามมีอะไรบ้าง มีปลา ปลาโดใครรู้จักปลาโดบ้าง
ผม
มีอะไรอีกมีอะไรอีกครับมีอะไรอีกครับ มีอะไรครับ ปลา ปลาขาวสีมีอะไรต่อ มีควายคือควายภาษาอีสานคือภาษาอีสานบ้านเราเรียกว่าอะไรนะ ควายภาษาไทยเรียกว่าควาย ควายเห็นไหมครับสัตว์ก็ยังพึ่งพาแหล่งน้ำในชุมชนของ เรา มีปิงด้วยปิงใครกลัวปิงบ้าง ทีนี้นะครับดูว่าทรัพยากรฟังนะครับ ทีนี้ฟังทรัพยากรของเราก่อนคุณครูจะให้ความรู้เกี่ยวกับทรัพยากรก่อนนะครับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเกิดอยู่สองสิ่งด้วยกันสิ่งแรกคือมนุษย์สร้างขึ้นสิ่งที่สองคือธรรมชาติสร้างขึ้นสิ่งไหนที่ธรรมชาติสร้างขึ้นบ้าง
ต้นไม้
ต้นไม้อะไรอีก ดอกไม้ หญ้าอะไรครับ
ดิน
ดินต้นไม้ไปแล้ว
น้ำลมไฟ
ภูเขา อะไรครับ
รถ
รถ เมื่อกี้รถเป็นสิ่งแวดล้อมไหมครับเป็นรถเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือไม่ใช่สร้างขึ้น มนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์ยังอาศัยสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ไหมครับ อาศัย คุณครูจะให้ดูสองภาพนี้ก่อนทีนี้ ภาพสองภาพนะครับ ภาพแรกเราเห็นภาพไหมครับ ภาพแรกมันเกิดอะไรขึ้น ภาพแรกมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดตึกสูงใช่ไหมครับมีโรงแรมมีต้นไม้มีอะไรอีก มีหญ้า
มีท้องฟ้า
มันเกิดโดยจากอะไรครับตึกสูงๆนี่เกิดจากใคร
คน
มนุษย์สร้างขึ้นนี่เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทางสังคมต่อไปภาพที่สอง
ต้นไม้
ต้นไม้มีอะไรอีก
ข้าว
มีอะไรครับ มีข้าวมีหญ้ามีพายุมีดินอันนี้คือสิ่งแวดล้อมอะไรครับ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เขาเรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติถึงคุณครูแยกอยู่สองประเด็นว่าสิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติได้แก่ดินป่า นะครับดินป่า แล้วก็ คนอาศัยอะไรบ้างกับดินป่าน้ำ เราอาศัย น้ำเราอาศัยน้ำในการดำรงชีวิตหรือเอาไว้อุปโภคและบริโภค ไหนบ้านใครใช้แหล่งน้ำจากตรงระนามบ้างเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไรครับปลูกอะไร ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรการเกษตรอยู่ครับ ปลูกข้าวใช่ไหมครับไหนนาใครทำไร่ยาง ไหนใครทำไร่มันสำปะหลัง อันนี้คือการพึ่งพาไม่ว่าจะเป็นอะไรครับพึ่งพาดินไหม ดินพึ่งพาดินเพื่อที่จะเอาดินไว้ทำการเกษตรหรือเพาะปลูกใช่หรือไม่ครับ อย่างที่สองสิ่งแวดล้อมทางสังคมได้แก่ถนน สะพาน บ้านเรามีสะพานไหมครับ มีสะพานตรงบ้านเลยครับ บ้านโนนพิ สะพานโนนพิทักษ์ใช่ไหมครับข้ามเพราะว่าเป็นการกั้นของเป็นทางเดินของน้ำก็เลยจะต้องทำสะพานข้ามและก็ถนนใช่ไหมครับในชุมชนของเราไหนใครยังไม่มีถนนเลยหมู่บ้านใครยังไม่มีถนนมีไหม มีหมดเนาะในชุมชนมีถนนถนนนี้ใครสร้างขึ้น ถนนนี้ใครสร้างขึ้น ทางหลวงสร้างขึ้นก็คือมนุษย์ใช่ไหมครับเราต้องใช้ถนนไหมครับใช้ถนนทำอะไร
มาโรงเรียน
ใช้ถนนทำอะไรครับ ใช้ถนนอะไร
เอาไว้รถวิ่ง
เอาไว้รถวิ่ง รถวิ่งเพื่ออำนวยความสะดวกต่อไปเรารู้แล้วทีนี้ว่าสิ่งแวดล้อมสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใช่ไหมครับประเภทแรกคือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติประเภทที่สองคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ทีนี้คุณครูจะให้คำศัพท์ นะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม รูปแรกคือรูปอะไรครับ โลกโลกภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรครับ Earth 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 มีตัวอะไรบ้าง ภาษาอังกฤษมี E อะไรครับ A R T H อ่านว่า Earth แปลว่าโลก ต่อไปอันนี้คือโลกโลกสามโลกมีทรัพยากรทางธรรมชาติใช่ไหมครับ มีน้ำและพื้นดินมีน้ำอยู่ถึง 70% มีพื้นดินอยู่ 30% ของโลกโอ้อะไรเยอะกว่ากัน น้ำเยอะกว่าเนาะเพราะว่าโลกของเรามีภาคมหาสมุทรมีมหาสมุทรมากมายเลยนะครับคนที่กำลังเล่นอยู่นะครับกรุณานั่งให้ครูก่อนนะครับโอเคเนาะทีนี้ภาพที่สองคืออะไรครับ Forest คืออะไรครับ ป่าไม้ forest มีตัวอะไรบ้าง F O R E S T อ่านว่า forest คือป่าไม้ ป่าไม้มีเอาไว้ทำอะไร เราเคยดูข่าวไหมในป่าไม้เขาไปทำอะไรกัน มีการตัดต้นไม้ทำลายป่า และชาวบ้านชอบไปทำอะไรในป่าไม้ ไปเก็บอะไรนะ เก็บเห็ดแล้วก็เห็นไหมในสัปดาห์ที่ผ่านมา อำเภอเรา ไปเก็บเห็ดที่เขาพระเอกแถวเขาพระวิหารภูมิสรองเนาะและไปเหยียบกับระเบิด ในป่าไม้เหยียบกับระเบิดครับได้ดูข่าวไหมครับ อันนั้นก็เป็นการพึ่งพากันไหมครับ มีการพึ่งพาไหมครับเป็นการพึ่งพาไหมครับ เป็นการพึ่งพาของธรรมชาติและธรรมชาติ แล้วคนก็ไปทำอะไรครับ คนไปทำอะไร คนก็ไปพึ่งพาธรรมชาติเหมือนกันคือการเก็บการหาเห็ดครับต่อไปดูครับต่อไปคืออะไรครับ ดินภาษาอังกฤษเรียกว่า อะไรครับ soil S O I L เรียกว่าอะไรครับ soil เรียกว่าดิน เรียกว่าดินนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ground ground ที่แปลว่าพื้น ดินต่อไปนะครับคำนี้ภาพนี้คือภาพอะไรครับ เขาทำอะไร ทำอะไรครับ เขาทำสวนผักเรียกว่าอะไรครับ veggie อะไรครับ Vegetable Garden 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 แปลว่าสวนใช่ไหมครับอันนี้ก็คือสวนผักบ้านใครทำสวนผักบ้าง สวนผักเยอะเลยทีนี้สุดจะสุดท้ายแล้ว ภาพของธรรมชาตินี้คืออะไรครับทำ ปลูก ดำนาทำนาข้าวนาข้าวเรียกว่าอะไรครับชาวนาเรียกว่าอะไร ชาวนาเรียกว่าอะไรครับ farmer farmer แปลว่าชาวนาทีนี้ข้าวนาข้าวทุ่งข้าว rice อะไรครับ rice field rice field คือนาข้าวนะครับทีนี้ต่อไปภาพนี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติหรือทรัพยากรสังคม สังคมเพราะว่าเกิดจาก
เก้าอี้
อะไรครับการสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมครับ เกิดจากการสร้างขึ้นมาเองเรียกว่าอะไร โรนคือถนนต่อไปภาพสุดท้ายนี่ภาพในฝันบ้านในฝันของใคร บ้านภาษาอังกฤษเรียกว่า home home ถ้าหมู่บ้านเรียกว่า village village ก็คือหมู่บ้าน อันนี้ครูก็ให้คำศัพท์เดี๋ยวท้ายบทของเราจะเขียนคำศัพท์ให้โอเคไหมครับและให้เราจดคำศัพท์ไว้เพื่อที่จะได้อ่านนะครับต่อไปคุณครูนะครับ ให้ความรู้แล้วเราแยกประเด็นของภาพแล้วว่าภาพนี้มันแตกต่างกันอย่างไร ภาพสองภาพนี้ภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองแตกต่างกันยังไง
เพราะอันนั้นมีพายุ
เพราะอันนี้มีพายุเกิดจากอะไรมือมนุษย์หรือธรรมชาติ ทีนี้ครูจะถามว่าการพึ่งพาของคุณพ่อคุณแม่ของเราพึ่งพาอะไรบ้าง พึ่งพาดินดินทำอะไรครับ ปลูกข้าวหรือปลูกผักนะครับบุญอุ้มนั่งดีๆครับ ทีนี้ปลูกข้าวปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอีกดินทำอะไรได้บ้างฮะ ทำอะไรบ้างครับ ดินสามารถเอามาสร้างบ้านได้ไหมดินทราย ได้เห็นไหมว่าทรัพยากรที่เกิดจากธรรมชาติสามารถมาตอบสนองความต้องการของใคร ของคนหรือมนุษย์ของเราได้นะครับทีนี้ เรารู้แล้วว่าในชุมชนของเรามีหนองน้ำอะไรครับ มีหนองน้ำบึงระ นาม มีหนองน้ำบึงระนามบึงระนามขนาดใหญ่ไหมครับ มีขนาดใหญ่ไหนใครเคยไปนั่งเรือในบึงระนามบ้าง ใบงานตัวนี้ ใบงานตัวนี้ไม่ต้องเถียงกันเนาะเดี๋ยวคาบหน้าจะเปลี่ยนคนแจกใหม่ นะครับให้ทิวด้วยครึ่งหนึ่งทิวน้อยใจแล้วให้ทิวครึ่งหนึ่ง ให้ทิวครึ่งหนึ่งเนาะ ทีนี้บุญอุ้มนั่งดีๆนะครับ บุญอุ้มนั่งดีๆนะครับเห็นนะครับ นั่งดีๆเนาะทีนี้ นั่งเวลานั่งให้เรานั่งให้ สุภาพเพราะว่าครูเคยสอนแล้วว่าให้เรานั่งเป็นไงครับ สุภาพเนาะทีนี้ คุณครูจะให้ใบงานตัวนี้ ใบงานตัวนี้คือชื่อว่าสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเรา สิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเรามีอะไรบ้าง โต๊ะ มีครับเก้าอี้ มีอะไรอีก ทีวี กระเป๋า คุณครูจะให้แบ่งเป็นสองฝั่งดูนะฝั่งซ้ายให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นฝั่งขวาให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นโอเคไหมครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ให้พริกไทยกับทิวไปแจกนะครับแจกเพื่อนๆนะครับ ไปแจกเพื่อนๆ ทีนี้เราได้แล้วเราดูนะครับว่า ลองอ่านโจทย์นะครับ ลองอ่านโจทย์
ไปกินว่าเป็นอนิเมะแนวนี้เลย ไปกิน
ให้ลงมือปฏิบัตินะครับ คนนี้นะครับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่บ้านและก็รถนะครับศรีธีรดาบอกมาอย่างนี้นะครับต่อไปคนนี้มีอะไรบ้างบ้านทีวีกระเป๋า อะไรครับเก้าอี้ เก้าอี้ลองสะกดสิเก้าอี้เขียนยังไง ไม่โทอี ส่วนคุณน้องนะครับคุณน้องเอาเก้าอี้แล้วก็โต๊ะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับคุณทิวได้ยังครับ ยังไม่ได้นะครับให้คิดนะครับ นักเรียนลงมือทำเสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วไหนโชว์ผลงานหน่อยครับโชว์ผลงานของนักเรียน สวยงามมากครับทีนี้คุณครูนะครับเอาผลงานตัวเองไว้บนโต๊ะคุณครูจะสุ่มนะครับให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับตัวแทนนะครับนักเรียนออกไปสรุปเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวเราโดยสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ตัวเรามีกี่อย่าง สองอย่างอย่างแรกคือสิ่งแวดล้อมที่อยู่ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรม อย่างที่สองคือ มนุษย์สร้างขึ้นคุณครูให้แยกฝั่งใช่ไหมครับทีนี้คุณครูจะให้เด็กหญิงชมการนะครับออกไปหน้าห้องเด็กหญิงชมการออกไปหน้าห้องครับ จะให้เด็กหญิงชมการก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดารุณีเบญจา สวัสดีค่ะเด็กชั้นป.3 เลขที่18
ครับผม เอาสิ่งที่เราเขียนมาให้ครูอ่านให้ครูฟังครับ
ตึก
ตึกเป็นอะไรครับ มนุษย์สร้างขึ้นตึกนี่ตึกบ้านครูภาษาเขมรเรียกว่าน้ำ ตึกในภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ อะไร อาคารที่มีขนาด
ใหญ่
ขนาดใหญ่หรือสูงใช่ไหมครับตึกต่อไปครับ
บ้าน
บ้านต่อไปครับ อะไรนะครับ เก้าอี้ต่อไปครับ โต๊ะอะไรอีกครับ
ดิน
ดินเกิดเองหรือมนุษย์สร้างขึ้นครับ ดินเกิดเองนะครับต่อไป ฮะ เครืออ๋อเครือในที่นี้คือเครืออะไรครับ
เครือหญ้า
เครือที่เป็นเถาไหมครับ ที่มันเป็นเนาะอยู่ในป่าไม้อะไรต่อครับ
ต้นไม้
ต้นไม้ อะไรต่อครับ
ดอกไม้
ดอกไม้
หญ้า
หญ้าโอเคครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ต่อไปนะครับฟังหัวหน้าห้องนำเสนองานต่อไปครับพูดครับ
หนูชื่อเด็กหญิงนวพุทธาเลขที่11ชั้นป.3
ครับเขียนอะไรมาบ้าง
บ้าน
บ้าน
ทีวีกระเป๋าเก้าอี้โต๊ะหญ้าต้นไม้ฟ้า
ดิน โอเคนะครับไปนั่งที่ครับทีนี้นั่งที่คำแรกอ่านว่าอะไรครับ เอิร์ธแปลว่า คำที่สอง แปลว่า คำที่สาม แปลว่า ต่อไปคำว่า home แปลว่า คำต่อไปครับ rice field แปลว่าทุ่งข้าว คำต่อไปอะไรครับ เว อะไรครับสวนผักสวนผักภาษาอังกฤษว่า veg อะไรครับ vegetable garden คำสุดท้าย farm farmer แปลว่า ชาวนาไหนคุณพ่อคุณแม่ใครเป็นชาวนาบ้างยกมือขึ้น ทุกคนเป็นชาวนา รวมทั้งครูก็เป็นชาวนาทีนี้ เราได้แล้วข้อสรุปแล้วว่าการพึ่งพาของสิ่งแวดล้อม เนาะเรารู้แล้วทีนี้เราสามารถไปบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมครับ ได้ นน
In love.